สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม War Thunder Mobile กันอีกแล้วกันเช่นเคยนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นเกม War Thunder Mobile กันนะครับ ซึ่งรถถังที่ผมจะเล่นนี้ไม่ใช่ ที สามสิบสี่ ครับคันหลังนะครับนุ่นรถถังรุ่นใหญ่เลยครับ เอ๊ะ รถถังรุ่นใหญ่เลยครับนุ่น เดี๋ยวดูครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวจะดูชัดๆใช่ไหมนะครับ ที ยี่สิบแปด อี นะครับ นี่ ที ยี่สิบแปด อี เป็นรถถังขนาดใหญ่ของโซเวียตนะครับ อ่า ถ้าจะไม่เสียเวลาก็ไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ โอเค นั้นเลือกรถถังคันนี้แล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวต้อง เอากระสุนสองนัดนะครับ เอ้ย เดี๋ยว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 มันต้องกี่นัด เออ สี่สิบนัดดิ โอเค ออกศึกก็ได้เลยนะครับ โอเคนะ วันนี้ อ่า โอเค โอเคครับ คือ ต้องไปบุกยึด พื้นที่ของเรา หลักๆก็คือระวังข้าศึกครับ ข้าศึกปืนไม่แบบโคตรแรงจัดๆ แรงจัดคือแบบเอาถ้าผมตายอ่ะ คือเมื่อก่อนผมเล่นแล้วผมโมโหเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวรายงาน เจ็บ อ่า โอเค รายงานเรียบร้อยแล้วฮะ โอเค โอ้โห สามคัน จะรอดไหม ใครว่าจะรอดบ้าง คือคอมเมนต์มาหาผมหน่อยนะครับ ใครว่าจะรอดบ้างไหม เอาแค่เหมือนว่าข้าศึกเหมือนจะออกมาเรียบร้อยครับ หนังแดงๆอ่ะ เห็นปะ มีใครเห็นบ้างแดงๆอ่ะนะ ข้าศึกจะออกมาแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวต้องยึดก่อนนะครับ ก่อนที่ข้าศึก โอ้ มา มาเจอข้าศึกเฉยเลย เดี๋ยว หลักๆคือต้องยิงเกาะที่มันไม่หนาครับ นี่ไง เกาะที่ไม่หนา เจึ๊บ ยิงตรงล้อมันนะครับ อ้าว เหมือนว่าไอ้พวก โอ้ นี่แม่ครับ เรียบร้อยเลย กำลังอธิบาย โอ้ แม่เจ้า โอเค โอ้ ทีสามสี่ครับ อือหือ เล่นอีกครับ โอเค โอเค เล่นอีกครับ แบบว่าพวกข้าศึก คือ เอ้ย มันต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องขับลุยน้ำครับ คือ ขับลุยน้ำมันจะไม่เห็นอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ตกใจ โอ้ย เพื่อน โอ้ย ไปสมรภูมิรบไปแล้ว เดี๋ยว หยุดได้ไง โอเค เดี๋ยวผมกะว่าจะ ลง ลงน้ำไม่ได้ลง ลงน้ำมากนะ โอเค ประมาณนี้ครับ อ่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวข้าศึกครับ ข้าศึก โอ้ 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 ไม่เห็น ข้าศึกจะไม่เห็นแน่ๆครับ อ๋อ ลืมไปมันมี จี พี เอส ด้วย โอเค เดี๋ยวข้าศึก โอ้แรงมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอว่าจะหลบก่อนนะ อืม ฝีมือเองนี่ไม่เลวเลยนะฝีมือเองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าศึกเหมือนจะเข้ามาใกล้เดี๋ยวก่อนนะ ต้องถอยถอยไปนี้หน่อย ไม่เป็นไรครับเครื่องยนต์ไม่เปียกครับ โอ้ข้าศึกเหมือนจะเยอะมากเลยนะทุกคน โอ้โหแม่เจ้า เวรกรรม ข้าศึกเหมือนจะเดินมาครับนั่นไงนั่นไงโอ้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 พี่พี่โอ้ โห เรียบร้อยเลย โอ้ทีสามสี่อีกแล้วโอ้โหเพื่อนมาเจออีกรอบเลย โอ้ ไม่ได้แล้วกูแค้น โอ้เล่นทีสามสี่ดีกว่ารอบนี้ โอ้กูแค้นกูแค้นเดี๋ยวเอากระสุนที่มันแรงกว่านี้นี่ต้องกระสุนนี้ดิกระสุนเหลืองๆเนี่ย แหมรับไม่ได้โอเคงั้นปล่อยพวก เจ็บ นี่ฉลาดไม่เบา ไอ้พวกนี้มันเจอแน่ไอ้พวกข้าศึกโง่ๆ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 เหมือนข้าศึกจะเจอครับนู้นครับ พันตรีครับโอ้โห โอ้จ่าสูง เดี๋ยวโอ้โอ้ยตายโอ้ยตายอีกแล้วโอ้ยเนาะ ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้โห โอ้ย โอ้แม่เจ้ารับไม่ได้กับสิ่งที่เห็นเลย กูกลับไปเล่นรถถังอังกฤษดีกว่ารอบนี้ รถถังนี้กระจอกชิบหายเลย ไม่ เล่นของสหรัฐอเมริกาดีกว่า นี่ เอ็ม สี่ Sherman แต่หลักๆคือ ไม่ได้ว่าจะเล่น เอ็ม สี่ Sherman เล่นรถถัง เอ็ม ยี่สิบสี่ ครับ นี่ เอ็ม ยี่สิบสี่ อ่ารถถังคันนี้มันก็เป็นของไทยเหมือนกันนะฮะรถถังคันนี้ เมื่อก่อนไทยเคยซื้อครับ เอาล่ะออกศึกต่อเลยวันนี้โอ้ให้ตายดิต้องโอ้โห เดี๋ยวนะ ตอนนี้อ๋ออ๋อผมโอ้ยผมเผลอกดอะไรไปเนี่ย โอเควันนี้จะมาเล่นทีเอ้ย <coughs> วันนี้จะมาเล่น เอ็ม ยี่สิบสี่ กันเลยนะครับโอเค อ้าวอยู่ที่เมืองโยกินาวาประเทศญี่ปุ่นอ้าว โอ้ยแบบนี้โอ้โหมันต้องยึดกี่พื้นที่เนี่ยอือหือ อ่าโอ้รถถังเบาแรงอยู่นะ เวลาเลี้ยวอ่ะเร็วหน่อยนะเวลาเลี้ยวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย อืม เดี๋ยวนะหวอไปหาเพื่อนก่อน ตอนนี้หวอไปหาเพื่อนเรียบร้อยนะโอเคเดี๋ยวผมกะว่าจะต้องหลบในก้อนหินก่อนนะ สีมันเหมือนกันมันเนียนมันเรียบเนียน ข้าศึกไม่เห็น เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยไอ้นี่โอ้โหไอชิบหาย เล่น M เอ็ม สี่ Sherman ดีกว่ารอบนี้โอ้โห ช้าหน่อยครับทุกคน โอ้โหโคตรช้าเลยคือผมขอแบบว่าให้บางคนแนะนำคอมเมนต์แนะนำมาให้ผมหน่อยได้ไหมว่ามีรถถังคันไหนที่แบบ เกราะหนามั่งคือแบบบางคันที่ผมแบบไม่ได้ซื้ออะเกราะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ คือบอก บอกคอมเมนต์บอกมาหาผมหน่อยนะครับ โอ้โห เมืองเป็นประเทศญี่ปุ่นของที่อยู่ที่เมืองโยกินาวาทำไมมันช่างยากเหลือเกินโอ้ไม่โอ้ ทุกคนครับดูครับ เวรกรรมโดนยึดไปสอง ตรงที่เรายึดก็ไปหนึ่งโอ้เวรกรรม อาจจะมาอธิบายไม่ได้ตอนนี้ต้องหาข้าศึก คือเมื่อก่อนรอบแรกผมก็เคยเล่นแล้วแล้วเอาชนะได้อ่ะโอ้โห รับไม่ได้กับสิ่งที่เห็น เอ้ยเอ้ยอย่าบอกมันตายแล้วอะ โอ้โหอย่าบอกว่าตายแล้วเดี๋ยวนะจริงปะเนี่ยไม่เชื่อหรือก็เชื่อก็ได้มั้ง อืม เกะกะโอ้ยออกไปสักทีเถอะเกะกะเอ้ยเอ้ยเอ้ยข้าศึกเหมือนจะเจอเราครับ เดี๋ยวใช่เปล่าโอ้ยติดอะไรเนี่ย ก้อนหิน อ้าวให้ตายดิ อยู่ไหน ดูครับต้นไม้มันบังอ่ะ โอ้โหอาวุธปืนเราก็พังด้วยเดี๋ยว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 แจ้งหวอแจ้งหวอ ไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหโดนพล พลปืนพลบังคับรถถังอือหือ โอ้ยให้เล่นรถหุ้มเกราะดีไหมเนี่ยเอ้ยรถ รถอะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ มีการแนะนำกระสุนอือหือเอากระสุนนี้ก็ได้ เอากระสุนนี้ดีกว่าอืมน่าจะแรงพอ รถแบบนี้รถง้อๆมันจะไปทำอะไรได้วะ อือหือ แค่นี้จะชนะไหมเนี่ย ดูพลปืนเราดิ โอ้โห แบบไม่ค่อยสนใจอะไรเลย โอ้ เดี๋ยวจะแนะนำดูพลปืน โอ้โห พลปืนเราไม่มีหัว ตายแล้ว พลปืนเราไม่มีหัว แต่ว่าทำไม ผู้บัญชาการถึงมีหัวเนี่ย โอ้โห อ้าวเหมือนว่า ข้าศึกเหมือนจะถูกโดนฝั่ง เอ เหมือนฝ่ายเราจะไปยึดฝั่ง เอ ทุกคน เฮ้ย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  เอาจริงดิ โอ้ เดี๋ยวต้องไปที่นู่นครับ อือหือ ไอชิบหายเอ้ย ตรงนู้น โอเคครับ เหมือนว่า อ้าว เหมือนว่า player คนใหม่คนนู้น เดี๋ยวนะ เหมือนจะโดนยิง เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้แล้วก็ไปช่วยฝั่งฝ่าย บี โอ้โห ไอคนจีน เดี๋ยว อือหือ โอ้โห เลี้ยวช้ามากเลยอ่ะ ดูดิทุกคน แค่นี้ แล้วใครมาเยี่ยมแถวนู้นเนี่ย ใครมาไปเยี่ยมแถวนู้น โอเคครับ ตัวครับ เดี๋ยวต้องซุ่มค่อยๆไป อ่ะ อ่า เหมือนว่าไฟมันจะลุกนะ เรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ โอเค เหมือนว่าฝ่ายเราจะไปยึดแล้วครับ รถถังอะไรเนี่ย เอ้ย ยิงสวน ยิงสวนกลับ เดี๋ยวต้องถอยทัพครับ ถอยทัพ ถอยทัพครับ เดี๋ยวนะ ถอยทัพ เวลาถอยหลังมันช้าจังเลย โอ้ย ยิงสวนแล้ว เจ็บยิงสวน ยิงกลับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาเกาะที่มันไม่หนา เอาตรงนี้ เจ็บ เอ้ย เรียบร้อย โอ้โห ปุยเย่เลยทีเดียว เออ รถถังเชอร์ชิล เดี๋ยวยิงรถถังเชอร์ชิล เฮ้ย เดี๋ยวต้องยิงตรงที่มันมีกระสุนครับ เดี๋ยวนะ ตรงที่มันมีกระสุน เออ ตรงนี้ ตรงนี้ เชิบ ไม่แน่ใจว่าโดนไหมครับ เรียบร้อยเลย โอ้ เรียบร้อย ดีมากเลย โอ้โห ผมว่าฝ่ายศัตรูเราตอนนี้ ว่าเดี๋ยว โอ้โห พลปืนเรา พลปืนเราเหมือนจะเสียชีวิตครับ เดี๋ยวนะ อือหือ ชิบหายเอ้ย ผมแบบ ผมกลัว ผมกลัวแบบ เวลาอยู่เฉยๆอ่ะใช่ไหม มันก็จะไอเนี่ย โอเค รายงานหาว่าดีมาก อ้าว มีคนบอกว่าขอโทษที อ้าว เหมือนว่าจะมีคนไทยเราเล่นด้วยอะครับ เฮ้ย มีคนเรียนคำ อือหือ เหยียบได้ไหมเนี่ยชนให้เลย โอ้เอบ้าชนไม่ได้เดี๋ยวอะไรวะรถมันใหญ่กว่านะ โอ้โหไอ้ ไอ้ ชนะ เรียบง่ายเลยทีเดียว โอ้โห เรียบง่ายเลย โอเค อ่า อืม พอใช้ได้ รถถังอ่าเดี๋ยวนะ เอ็ม สิบ จี เอ็ม ซี อัปเกรดพล กำลังพลประจำรถถังด้วยอ่าโอเค อ่า ก็อ้าวโอเคครับอ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก่กับสวิตจอห์นสันกันด้วยนะครับโอเควันนี้ผมกะว่าผมจะ จะไปแล้วครับอ่าจะไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมาอีกรอบนึงนะครับอ่าโอเค เนี่ยผมขอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ